คุณเห็นด้วยกับผมไหมมีคนคิดอย่างนี้แน่นอนโอเคไหม ถ้าคุณคิดว่าเปิด gap แน่ๆกด1โอเคไหมคำถามข้อที่1ช่วยกันนะ ถ้าคุณคิดว่าเปิด gap แน่ๆกด1แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่หรอก ผมว่าไม่เปิด gap หรอกเพราะว่าเราปิดตลาดเมื่อวานแล้ววันนี้ตั้งสติได้แล้วกด9ถ้าคุณคิดว่าเปิด gap กด1ถ้าคุณคิดว่าไม่เปิด gap กด9คำถามที่2นะถ้าหากว่าเปิด gap ปั๊บลงต่อปูดเลยลงแบบแท่งแดงอย่างนี้เลยนะปั๊บอย่างนี้เลยนะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคุณคิดว่าเปิด นะบวกลงต่อแท่งแดงลงต่อเลยแท่งแดงป๊าดยาวๆเลยแต่ลงกี่ชั่วโมงไม่รู้แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายดีดขึ้นเหมือนเยอรมันหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงตรงนั้นนะหรือว่าวันรอวันพุธแล้วดีดกลับเหมือนญี่ปุ่นหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้รู้แต่ว่าวันนี้แท่งแดงลงยาวถ้าคุณคิดว่าโอกาสจะเกิดแบบนี้ ให้กด2โอเคไหมแต่ถ้าคุณคิดว่าไม่ใช่หรอกนะอาจจะเปิดแก็บลงก็จริงแต่รับรองเขียวสวนเลย กด8เขียวสวนเลยนะ เขียวสวนเลย กด8อ่ะเดี๋ยวเราแชร์ความเห็นกันตรงนี้ก่อนเราจะได้เอาตรงเนี้ยไปวางแผนว่าเอ้าเดี๋ยว Tfex จะเปิดแล้วเนี่ย